สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้จะมาเจอหมูเด้งครับเพื่อนๆ
โอ้โหครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จุงจังนะครับ มาที่วัดดอนใหญ่เรามาเที่ยวดู สวนสัตว์
นี่
ในวัดกันนะครับ มีอะไรบ้างครับ
นี่ไง
อุ้ยมีหมูเด้งนะครับ
นี่
อุ้ยหมูเด้งกี่ตัวครับ
นี่
อุ้ยอันนี้คือตัวอะไร
นั่นเลย
อุ้ยนี่ลูกมันเหรอ
ตัวนู้นตัวนู้น
โอ้ยลูกมัน
ใช่มีลูกสองตัวนี่เป็นพ่อนี่เป็นแม่
โอ
เอามาแม่ด้วย
้ มีตัวอะไรครับ มีตัวอะไรครับ
นี่
อันนี้คือ ลูกแพะหรือเปล่า
นี่ไง
เออ
นี่
อันนี้คือลูกหมูเด้งโอ้ยลูกหมูเด้งขาสวยครับ
นี่
ว้าว
มันง่วงนอนไม่อยากนอน
ทำไมนะ
ขามันหัก
โอ้ยขาหักเลยครับโอ้ยนี่คือแม่เขาเหรอครับ อันนี้คือแม่เขาใช่ไหมครับ
นี่ไง
โอ้มีตัวอะไรอีกครับ
เป็นตัวนู้น
ตัวอะไรครับ
นี่ตัวนี้
ตัวอะไรครับอุ้ย
นี่
อันนี้คือ
เขาถือป้ายไว้ด้วย
เขาถือเขาเขียนว่า
เขาเขียนว่า Happy Birthday หมูเด้งนะคะสวัสดีหมูเด้งนะคะ
โอ้ Happy Birthday หมูเด้งนะครับโอเค
ดูหมูเด้งถือ
เอาละครับเอาเข้าไปต่อครับข้างในมีอะไรครับ โอ้โห
ข้างในมันบิด
อุ้ยนี่คือตัวอะไรครับ
กวางเข้ามาอ้าว
เอา ควายเหรอครับ โอเค โอ้ยตัวใหญ่นะครับนี่ตัวอะไรครับ นู่นมีนู่นกวางเปล่า มีกวางหรือเปล่า ไหนมีตัวอะไรครับ ด้านนี้สิครับ
มีบ้านบอลด้วย
ด้านนี้ครับ
มีบ้านบอลด้วย
ด้านนี้ครับ
มีบ้านบอลด้วย
โอ้มีช้างด้วยครับ
เพื่อน เพื่อน ถ้าเราถ่ายรูปเสร็จแล้วอ่ะ เราจะไปเล่นบ้านบอล
เอาครับอันนี้คือ มีช้างใช่ไหมครับ ว้าว มีอะไรอีกครับ มีครับนี่มีหมี
ไม่
นี่
เพื่อนมาดูนี่ลาบูลาบูลาลาลาบู
ไหน
นั่นน่ะ
ตัวไหนครับลาบูคือตัวไหน
นั่นน่ะ ลาบูลา
ไหนครับอุ้ย อุ้ย อุ้ยนี่คือตัวอะไรครับ อู้ อุ้ย อันนี้คือตัวอะไรครับลาบูเหรอ
ลาบู
มีกี่สีครับ มีกี่สีครับ
สีดำสีเขียวสีน้ำเงิน สีชมพู สีบลู
สีบลู โอ้ยสวยมากเลยครับเพื่อนๆดูสิ มีอะไรบ้างครับ
มีช้าง
ไหนไปดูหน่อยสิครับช้าง
ช้างกับเรือ
เดี๋ยวช้างอยู่ไหนครับ ช้างอยู่นี่เหรอครับ
เราเข้าไปกัน
มีอะไรอีกครับเพื่อนๆมีอะไรครับอุ้ยทางเข้าอยู่ไหนครับ
ถ้าเราอยากเข้าเราต้องเข้าทาง
โอ้
เพื่อนมาเข้า
ทางเข้าสวยมากเลยครับ
เพื่อนมาเข้ากันเลย
เอาไปเลย โอ้ อุ้ย ว้าว
มาเข้ากันเข้ากัน
ไปเลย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 
ตามนะโอ้
อันนี้จะเป็นทางขึ้นโบสถ์นะครับ
เราต้องขึ้นแบบนี้นะ
โอ้
ว่าเราขึ้นกัน
โหสวยมากเลยครับ
เราขึ้นไปดูกัน
โอ้ ตอนนี้บนโบสถ์ครับสูงมากเลยครับ
เพื่อน เขามีบันไดสี่ชั้น
มีบันได4ชั้นหรือ4ขั้น ไม่ใช่ละมั้งโอ้
โอ้ตรงนี้อีกแล้วโอ้ตรงนี้เพื่อน
โหสวยมากเลยครับ โอ้ โอ้สวยมากเลยครับเพื่อนๆดูสิ
อันนี้บันไดหนึ่งอัน
บันไดอีก1ชั้นครับ โอ้ ตอนนี้ปิดแล้วครับ เพื่อนๆ ปิดเลยครับ โอ้ สวยมากเลยครับ
พอสูงมาก
โอ้
เราต้องลงไป
ลงครับลง ตอนนี้โบสถ์ปิดแล้วนะครับเพราะเรามาเย็นแล้ว
ใช่ เรามาตั้งใจแน่ขอเลย
โอเคครับ เราลงครับเพื่อนๆมีบันไดอีกด้วยเหรอ
โอ้มีบันได
ลงดีนะครับ
จะลงไหวไหมเนี่ย
โอ้ สูงมากเลยครับ โอ้ โอ้ สุดยอดเลยครับ สวยมากเลยครับที่วัดดอนใหญ่นะครับ ว้าวสบายตามมาเลยครับ
อยากเข้าไปอีก
อย่าเข้าไปอีกเลยครับ
มาเข้ามาด้วย
เอาอีกเหรอเอาไป
มีทางลงนะทางลงต้องลง
โอ้ อันนี้เหมือนเรามาออกกำลังกายกันหรือเปล่าเนี่ย สูงไปหรือเปล่า พอก่อนเลยครับพอก่อน ว้าวสุดยอดเลยครับโอ้
เพลงอะไรเนี่ย
อ้าวถอยหลังต่อครับ เดินอย่างระมัดระวังนะครับ สูงมากเลยครับเพื่อนๆดูสิ
มาเรามาวิ่ง
ด้านนี้ต่อครับ ยังครับ ยังครับ
ป๊าแต่ผมว่าผมอาจจะให้ขึ้นไปอีกนะ
โอ้ยสูงมากเลยครับเพื่อนๆดูสิ ไปต่อเลยครับ ไปต่อเลย ด้านนี้ต่อครับ โอ้สูงมากเลยครับ ไปต่อครับ ที่วัดดอนใหญ่มีคนเยอะมากนะครับ
มาอยากเล่นถึง ไปเรียน
ไปขี่หมูเด้งต่อครับ ไหนขี่หมูเด้งตัวไหนบ้างครับ ดูสิ นี่ตัวนี้เป็นตัวแม่หรือตัวพ่อ
ดูดิ มันกินหญ้า
มันกินหญ้าอยู่ ตัวนี้คือเรียกว่าอะไรครับเรียกเกวียนปะ เรียกเกวียนนะครับ นี่คือเกวียน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ติดตามให้ติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ